สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เกมนี้ก็เป็นบันทึกเกมนะครับ ระหว่าง พี่บอยซีฟู้ด พบกับเทพตงฟานนะครับ เกมนี้นะครับก็น่าศึกษานะครับ โดยเทพตงฟานนั้น ลดตัวหมากนะครับ คือลดเม็ด กับเบี้ยริมนะครับ ซึ่งเกมนี้ผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของเกมนี้กันนะครับ ว่าผลนั้นจะเป็นที่บอยหรือเทพตงฟานครับที่มีชัยในเกมนี้ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าเทพตงฟานนั้น เหนือคำบรรยายจริงๆครับกับการลดตัวหมากของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันครับ ตงฟานนั้นออกลูกเป็นม้าโยงขวาครับ พี่บอยนั้นตั้งรับสวนด้วยโคนมาตรฐาน และท่านผู้ชมจับตาดูจังหวะนี้ครับโอ้โหตงฟานครับ
ชายเดี่ยวพันลี้
เก๋าจริงๆครับขึ้นขุนมาอีกครับ จังหวะนี้เหมือนไม่รู้จะเดินอะไรนะครับโชว์ความเหนือชั้นไปทีครับข่มขู่คู่ต่อสู้ พี่บอยนั้นเปิดสวนเป็นม้าโยงซ้าย นี่ครับจังหวะนี้ครับตงฟานเปิดเบี้ยหน้าขุนขึ้นมาครับ
อีเหนาแทงกลิด
เจตนาของตงฟานที่ได้สอบถามมานะครับตงฟานบอกว่า หมากลดตัวเนี่ยต้องพยายามขึ้นหมากให้เร็วนะครับ แล้วก็เคลื่อนตัวให้สูงเจตนาของตงฟานนั้น หมายจะเดินม้านะครับขึ้นมาตำแหน่งที่อยู่หน้าขุนนะครับเพื่อทำให้ม้านั้นอยู่สูงแล้วใช้งานขโมยกินได้โดยง่าย อาศัยจังหวะที่พี่บอยยังตั้งตัวไม่ทันนะครับ จึงเล็งที่จะเปิดเบี้ยในตำแหน่งนี้ขึ้นมานะครับ พี่บอยเดินเม็ดครับ ตงฟานเปิดมาครับเหมือนจะมาตามนัดเลยครับ พี่บอยหนุนเป็นม้าซ้ายเต็มระบบ ตงฟานหนุนโคนครับเตรียมพร้อม พี่บอยเดินโคนครับตั้งรูปมาตรฐานตงฟานง้างเรือมาครับจ่อขุนเลยครับตอนนี้ ดูเหมือนว่าพี่บอยนั้นต้องเล็งแล้วครับจังหวะนี้ว่าจะเปิดสู้กับตงฟานหรือเปล่า ตงฟานนั้นเดินเรือมาก่อนเลยครับจังหวะนี้ เซฟด้วยบุกด้วยนะครับเกมนี้ทำให้พี่บอยคิดหนักพอสมควรครับกับแต้มเรือของเขาครับพี่บอยถึงก็หลบขุนครับ แต้มนี้เอราวัณญาตลา ตาเดินของหมากสีแดงครับเทพตงฟานจังหวะนี้เขาจะเดินอะไรครับ ในเกมของคู่นี้นะครับผลนั้นจบไปแล้วนะครับแต่ว่า เรามาทำรีรันให้ชมกันนะครับสำหรับลีลาของน้าบอยซีฟู้ด และเทพตงฟานตงฟานเปิดเบี้ยครับ เป็นเบี้ยคู่กลางนะครับโจมตีลักษณะเป็นม้ามังกรพี่บอยกินตัด ตงฟานกินโต้ จังหวะนี้ดูเหมือนว่าพี่บอยนั้นง้างและเปิดเบี้ยขึ้นมาอีกครับอีเหนาแทงกลิด แต่นี้พี่บอยเล็งกันเอาไว้ครับไม่ให้เรือของตงฟานนั้นทำงานได้ดี
วิรุณจำบัง
เพราะถ้าเกิดไม่เดินเบี้ยตำแหน่งนี้ตงฟานจะทิ่มสูงตงฟานเดินม้าเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ มาที่ตำแหน่งของชอช้างห้าครับ ขู่กินโคนครับพี่บอยกินไม่ได้นะครับเพราะว่าเรือขาดพี่บอยเดินขุนครับ ทำการผูกโคนของสีขาวไว้ครับ โอ้แต้มนี้ครับตงฟานนั้นทิ้งดิ่งเข้ามาครับ เติมโคนขึ้นมาอีกครับสำหรับเทพตงฟานตำแหน่งที่ชอชิงสอง ตาเดินของน้าบอยซีฟู้ดครับจังหวะนี้ม้าของตงฟานยืนดีนะครับพี่บอยเติมขุนมาอีกครับ เพราะว่าโคนพี่บอยนั้นไม่สามารถขึ้นประจำตำแหน่งทัพได้ครับ แต่มีตงฟานยัดโยนเข้ามาแล้วครับ
แหกค่ายนรกเบียนเมียนฟู
อีเหนาแทงเป็ดครับ เป็นตาเดินของน้าบอยซีฟู้ดพี่บอยขึ้นขุนเตรียมพร้อมครับ จังหวะนี้ตงฟานต้องหนีมานะครับถ้าไม่หนีมานี่ โดนกินแน่ๆครับแต่นี้ตงฟานจะเดินยังไงครับเดี๋ยวมาดูครับ แต่นี้ตงฟานนั้นสามารถเดินมาตีลูกคาดได้นะครับจะได้เบี้ยหงายหนึ่งตัว แต่เดี๋ยวมาดูครับว่า ตงฟานไม่เอาครับกลับม้ามาครับเพราะว่าตีลูกคาดไปแล้วเนี่ยเบี้ยหงายจะฟรีนะครับ เพราะว่ามันกลับไม่ได้ครับ ตาเดินนี้เป็นตาเดินของหมากสีขาวเปิดเบี้ยครับทำการปิดหน้าขุนตัวเองตงฟานเสิร์ฟโคนขึ้นครับ ทำการผูกเบี้ยเอาไว้พี่บอยได้จังหวะและโย่เรือมาครับตำแหน่งที่ชอช้าง 8ตงฟานเปิดเบี้ยคู่อีกครับ
เขาดู ทำเปล่าเอาดีๆ
พี่บอยไปแล้วครับเดินขุนครับนาคมุดบาดาลครับ
เดินเอาดีๆคิดก่อนคิดก่อน เดี๋ยวเดินมา
เป็นตาเดินของตงฟานตงฟานยัดครับนี่ครับแต้มไม่มีอะไรจะเสียของเขาครับ
ต้องคิดก่อน เอาแล้วพี่ไม่ไปใช่ไหม ไปให้ผมไปน่ะ
โอ้โหทำการระเบิดทางออกครับ แต้มนี้พอถามตงฟานแล้วตงฟานบอกผมเดินทุกตาต้องมีแต้มนะครับ แต้มนี้ตงฟานบอกว่าทิมเบี้ยส่งเข้าไปครับ หมูเนี่ยมันเดินกลัวเราครับยังไงเดี๋ยวมันก็เดินพลาดพี่บอยก็กินเลยครับจังหวะนี้ ตงฟานก็หนุนกินเข้าไปอีก ตาเดินของน้าบอยซีฟู้ดพี่บอยเปิดเบี้ยคู่เข้ามาครับตำแหน่งที่ยอหญิง5แต้มนี้ตงฟานขาสั่นเหมือนกันครับตงฟานหนุนโคนครับทำการประกอบร่างทัพ ในเกมรูปแบบนี้เนี่ยครับจังหวะนี้พี่บอยหนุนเบี้ยแต้มนี้ครับดูจังหวะนี้ของพี่บอยครับ ตงฟานนะครับคิดอยู่พักหนึ่งครับแล้วตัดสินใจนะครับ คือถ้าปล่อยให้พี่บอยทิ่มเบี้ยมาอีกตัวนี่ไม่ดีแน่ครับ ตงฟานก็คิดว่า กินทิ้งดีกว่าครับพี่บอยไม่กินครับนี่ครับ โอ้โหชิงจังหวะตงฟานเดินมาสวนเลยครับ จังหวะนี้ต้องมาลุ้นที่ตงฟานแล้วครับม้าของตงฟานนั้น กลับไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นนะ ก็ไปตามดาบหน้าครับสำหรับเทพตงฟาน ตาเดินนี้ก็เป็นตาเดินของพี่บอยครับพี่บอยก็ค่อนข้างลุ้นครับจังหวะนี้ พี่บอยหงายเลยครับ จังหวะนี้ขู่กินเบี้ยคว่ำของตงฟานที่ยอหญิง4จะไปดูตานี้ของตงฟานครับ ตงฟานจะเดินอะไรครับ จังหวะนี้ของเทพตงฟานนั้น เดี๋ยวดูครับความเหนือของเขาไม่ได้มาเพราะโชคครับเดินโคนขึ้นมาเลยครับ ทำการเตรียมพร้อมจะเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวครับแต่คงจะลืมไปครับว่าพี่บอยนั้น ไม่ใช่หมูให้เชือดโดยง่ายนะครับ ตาเดินของพี่บอยซีฟู้ดเดี๋ยวดูจังหวะนี้ของพี่บอยครับดูครับที่รันม้วนแผ่นดิน ตงฟานจำเป็นต้องกินนะครับเพราะว่าค่อมโคนกับม้าเอาไว้ พี่บอยกินครับจังหวะนี้ที่ชอชิงสี่ แต่มีตรงฟานก็เริ่มจดจดจ้องจ้องไม่ค่อยดีเหมือนกันครับ ก็ไม่รู้จะเดินอะไรครับเหนื่อยแทนตรงฟานเหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต้มนี้ ตัวหมากของพี่บอยนั้น เหนียวแน่นจริงๆครับทำให้ตรงฟานบุกลำบากตรงฟานเดินเรือครับ ที่ชอชิง8ดูจังหวะนี้ของพี่บอยครับดูครับบนโทนั่งแท่นครับ มาขึ้นมาอีกครับ คู่กินโคนของตรงฟานตรงฟานเดินขุนครับ ฉายเดี่ยวพันลี้ ดูจังหวะนี้ของพี่ตรงฟานที่เดินขุนมาผูกครับมันไม่ได้มีอะไรจะผูกแล้วนะครับ ก็ต้องเดินขุนขึ้นมาครับพี่บอยจังหวะนี้ดูเหมือนจะไม่หยุดโจมตีครับ ดูจังหวะนี้ของพี่บอยนะครับเดินมันเกมนี้ครับพี่บอยเดินเนียนมากนะครับ คือพี่บอยเนี่ยเดินม้าได้นะครับ มาผูกเบี้ยคว่ำนะครับแต่ดูพี่บอยเดินตามนี้นะครับ เขาเดินในสิ่งที่ธรรมดาโลกไม่จำจริงๆครับนี่ครับบอยซีฟู้ด ดูจังหวะนี้ของพี่บอยนะครับ แกเลือกที่จะเดินในแต้มที่แบบ ชัวร์ครับเน้นครับเพราะว่าตรงฟานกับพี่บอยนี่ ใครแพ้คนนั้นก็แหม อย่างว่าครับคู่นี้ก็ขิงกันมาครับ ดูจังหวะนี้ของบอยซีฟู้ด ในจังหวะที่สำคัญตานี้ครับพี่บอยมีทางเลือกไม่มาก
ไปฝั่งเดียวกันไง มันจะหนีเร็วจะพาฝั่งนี้เหรอคนนี้มันปากดีจริงๆเว้ยไม่ได้ปากดีเก่งด้วย
พี่บอยเดินเรือครับตำแหน่งที่ยอหญิง 5นะครับ ทำท่าจะขู่ซ้อนเรือดื้อๆครับ
เก่งด้วยเข้ามา
แต่แต้มนี้เขาหลอกนะครับหลอกให้ตรงฟานนำเรือกิน
ใจเย็นๆนี่
เบี้ยคว่ำนะครับแล้วพี่บอยเนี่ยจะเอาเรือที่อยู่ข้างขุนนะครับกินม้าครับ ทำให้เรือตำแหน่งที่ยอหญิง1เนี่ยขาดนะครับ จังหวะนี้ตรงพี่บอยนี่หลอกตรงฟานครับแต่ตรงฟานรู้ทันนะครับ เดินเบี้ยขึ้นมาที่กอไก่4นะครับผูกเบี้ยไว้ครับ เบี้ยของตรงฟานที่อยู่สูงตำแหน่งที่ขอไข่5นั้นดีนะครับเป็นการบล็อกโคนของพี่บอยไม่ขึ้นครับดูครับจังหวะนี้ครับ พี่บอยซ้อนเรือกินเลยครับ จังหวะนี้ตรงฟานทำท่าจะกินเบี้ยคว่ำแต่กินไม่ได้อีกนะครับเพราะว่าถ้ากินเบี้ยคว่ำเนี่ยพี่บอยจะเอาเรือกินม้าครับ ทำให้เรือตำแหน่งที่ยอหญิงหนึ่งยังขาดอยู่นะครับ แต้มนี้พี่บอยหลอกซ้ำหลอกซ้อนครับดูครับจังหวะของพี่บอยครับ แม่ร้ายจริงๆครับบอยซีฟู้ด เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ของเขาครับ ตรงฟานนั้นก็คงจะเหนื่อยเหมือนกันครับ แต่มีตรงฟานตัดสินใจเดินอะไรเดี๋ยวมาดูนะครับ เกมนี้ครับเป็นเกมที่ต้องบอกว่าตรงฟานลดเยอะนะครับ ก็เกือบจะเสมอแต่ว่าพี่บอยไม่ยอมนะครับทำให้ เกมนี้ครับตอนจบนั้น มีผู้ปราชัยเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะนำคลิปเสียงมาฝากนะครับเป็นยังไงตรงฟานรุกครับองคตคงพระขันครับคู่กินโคน พี่บอยกินไม่ต้องคิดเลยครับ ตรงฟานได้หงายเบี้ยครับพี่บอยหงายกลับครับ หนุมานข้ามลงกา ตงฟานกินเบี้ยอีกครับที่คอควาย6แต่พี่บอยครับจังหวะนี้ของพี่บอยครับดูครับจังหวะนี้พี่บอยเดินเบี้ยหงายไปคล่อมเรือตงฟานครับ โอ้โหแต้มนี้ครับ โอ้โหมองข้ามเรื่องเล็กครับแต่ใส่ใจงานใหญ่ครับพี่บอยเล่นเรือเลยครับไม่ยอมกินเบี้ยหงายที่คอควาย6นะครับ แต้มนี้พี่บอยขู่ตงฟานด้วยนะครับว่าให้กินม้ามันสิอย่าช้านะครับ ไม่ต้องรอครับจังหวะนี้ตงฟานครับนายมีทางเลือกไม่เยอะตงฟานก็กินรุกเลยครับ ตงฟานนั้นเอาเรือกินม้าพี่บอยใช้เม็ดกินตงฟานขู่เรือตำแหน่งที่ชอช้างหนึ่ง พี่บอยนั้นเดินแต้มที่ธรรมดาโลกไม่จำจริงๆนะครับ พี่บอยเนี่ยแกเลือกที่จะไม่คุ้มครับแกละลายตัวหมดดูจังหวะนี้ครับพี่บอยใช้โคนกินครับ โอ้โหบาทาลูกพักครับ โอ้พี่บอยนั้นกินตัดตงฟานเดินเรือกินสวนครับย่อเขาพระสุเมน พี่บอยจับปลดอาวุธเลยครับเรือตำแหน่งที่ชอช้าง8นะครับ เทพตงฟานบอกอัวเหลือเรือลำเลียว หรือยังมาต่ออัวอีกนะครับ เดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับ โอ้โหตงฟานถือว่าเกมนี้ตงฟานเหนื่อยมากนะครับ เจอกับพี่บอยซีฟู้ดแล้วเดินแบบนี้ครับ โอ้โหจังหวะนี้ตงฟานนะครับ เขา จากเกมเนี่ยตงฟานหลบเรือนะครับ ซึ่งเราทำการถอด AI มาแล้วเดี๋ยวเกมนี้เราจะมาวิเคราะห์เกมให้ดูกันเป็นช็อตๆนะครับ ในเกมนี้ AI เนี่ยให้พี่บอยเป็นต่อตลอดทั้งเกมนะครับไม่มีเป็นรองเลย นะครับขอแอบบอกไว้ก่อน แต่ว่าเกมนี้เราเป็นเกมนำเสนอคลิปนะครับที่เปิดหัวคลิปในคลิปแรกๆก็จะมีเกมของ ที่เราได้ถ่ายทำเอาไว้และเกมคู่เข้าแข่งขันในหลายๆเกมนะครับ นำมาวิเคราะห์เกม แล้วก็มีการบอกรูปแบบการเดินด้วยตรงฟานเดินเรือครับที่ชอชิง2ตอนนี้ก็เปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับเป็นรูปแบบอธิบายเกมการแข่งขันด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราไม่สะดวกไปไลฟ์สดนะครับชั่วคราวนะ ก็เป็นตาเดินของหมากสีแดงครับดูครับจังหวะนี้ตงฟานครับยัดโคนเข้าไปครับที่ งองูห้ายัดมาละ พี่บอยไม่กินครับมองข้ามโคนของตงฟานครับเปรียบเสมือนว่า โคนตงฟานนั้นไร้ค่า จะบีบก็ตายครับ จะคลายก็รอดนะครับ เหมือนกับลูกไก่ในกำมือครับโอ้โหตงฟานแค้นมากครับเดินม้ากลับมาครับ ที่ตำแหน่งของจอจัน2เดี๋ยวดูจังหวะนี้ของพี่บอยครับ เติมไม่หยุดครับพี่บอยครับ แต้มนี้มีจังหวะลอยโคนลุกเข้าไปหน้าขุนได้นะครับที่ตำแหน่งขอไข่4และนำม้าตีลูกคาดนะครับเพื่อให้ขุนของสีแดงนั้นตกลงไปแต่พี่บอยไม่เอาครับแกเลือกใช้วิชากินครับ ใช้วิชาจันสืบเลยครับวิชากินครับชนะทุกสิ่ง <laughs> พี่บอยกินครับที่ยอหญิง4เดี๋ยวมาดูตงฟานครับจังหวะนี้ตงฟานจะเดินตามไหนครับ ตงฟานก็บอกว่าผมก็เหนื่อยแล้วนะพี่บอยนะ มีการถามพี่บอยนะครับว่าอย่างนี้เสมอไหมตงฟานเปิดเบี้ยครับที่กอไก่5อีเหนาแทงกลิบ นี่ครับ ขุดรูสู้ครับตงฟานครับลบแบบเวียดกง พี่บอยบอกอ้าวเธออยากกินกินไปเลยครับ ตงฟานบอกติดคอครับจังหวะนี้ เอาครับตงฟานเดินมาที่ชอช้าง3หวังจะลุกคาดพี่บอยครับแต้มนี้เวลาตงฟานเดินนะครับ เขาทำหน้าไม่มองด้วยนะครับเหมือนกับว่า ทำสายตาหลอกพี่บอยครับแต่พี่บอยเนี่ยแกรู้ทันนะครับ แกมีการบอกตงฟานนะครับจะลุกคาดใช่ไหม เนี่ยตงฟานบอกโอ้ มวนเห็นหมดทุกแต้มนี้กูแย่เว้ย <laughs> รุกนะครับตำแหน่งที่ชอชิง5ครับ พี่บอยนั้นเดินขุนโอ้โหดูหลบครับดูครับขุนของพี่บอยตานี้
ไหวไหมพี่
AI ก็หลบตานี้นะครับตาชนะเลยนะครับแต้มนี้ โอ้โหหลบขุนไปตำแหน่งที่ยอหญิง8ครับตงฟานถึงกับเดินเรือมากันครับเพราะว่า ไม่งั้นพี่บอยเนี่ยจะเดินโคนเข้ามานะครับแล้วขู่ลูกจน พี่บอยก็เดินเรือไปตำแหน่งที่ยอหญิง7ครับ แต้มนี้ครับผมเองก็ยังตกใจกับพี่บอยอยู่นะครับว่าพี่บอยนั้น เดินไปทำอะไรนะครับแต่ว่าพี่บอยเนี่ย เขามีแผนครับคือจะไม่ให้ตงฟานเนี่ยเอาขุนกินเบี้ยคว่ำครับเพราะว่าถ้ากินเนี่ย แกจะลุกจนนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีลูกคาดกินเรือด้วยและอีกอย่างหนึ่งพี่บอยเนี่ยเขาบอกว่า ไม่อยากให้ตงฟานลุกด้วยนะครับก็เลยเดินเรือมาตานี้ เดี๋ยวมาดูจังหวะที่ตงฟานจะแก้ยังไงครับแต่เกมเนี้ย จบลงด้วย รูปร่างคล้ายคลึงแบบนี้ครับเดี๋ยวมาดูตอนจบครับพี่บอยใส่หมัดชุดนะฮะ จังหวะนี้ตงฟานเดินเรือออกครับพี่บอยยัดลุกเข้ามาครับที่ขอไข่สี่ตามซ้ำมาอีกทีครับเรือตำแหน่งที่ยอหญิง3และจังหวะนี้พี่บอยดูเหมือนจะไม่หยุดกระทำนะครับ สังเกตมาสีขาวของพี่บอยให้ดีครับแต้มนี้พี่บอยง้างมาจากบ้านแล้วครับที่แถวบางกลวย มาพี่บอยครับมาแล้วครับ ดูครับมาจตุรทิศครับแต้มนี้ตงฟานเดินเรือหลบ จังหวะนี้ตงฟานนะครับเดินเรือมาตำแหน่งที่คอควาย2ครับ มีจังหวะขู่ลูกคาดครับแต่ว่าพี่บอยนะครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับพี่บอยเขาเดินยังไงนะครับ แต้มนี้สวยนะของพี่บอยนะครับแกบอกว่า แม่ตงฟาน ตอนนี้นายอยู่ในกำมือเราทุกอย่างแล้วครับ จังหวะนี้ตงฟานก็แทบจะจับแล้วนะครับแต่พี่บอยเนี่ยแกเดินเรือนะจังหวะนี้จะดูนะครับ เรือของพี่บอยซีฟู้ดนะครับไปตาไหนครับ แต้มนี้พี่บอยนั้นเลือกที่จะเดินเรือตำแหน่งที่ขอไข่สี่ครับ แต่ว่าจะเดินไปตาไหนเดี๋ยวมาดูกันครับ เดินแล้วแบบ ตงฟานครับ ไม่รู้จะเดินอะไรเหมือนกันครับดูครับพี่บอยง้างเรือไปกลับไปตำแหน่งที่ขอไข่แปดครับ บล็อกการโจมตีของตงฟานอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่แต้มนี้คือเดินเรือไปเพื่อ ขู่นะครับว่าฉันจะนำมารุกฆาตเธอนะตำแหน่งที่ขอไข่สี่
เดินอะไรอ่ะ
ตงฟานก็ ทำท่าจะลงจับแล้วครับ ในเกมนี้ครับวันนั้นที่ถ่ายทำที่วัชรอนะครับ ตงฟานบอกขอจะดมพี่หน่อยไหม แต้มนี้ตรงฟานนะครับ บอกโอ้วันนี้บอยนายเดินดีจริงๆ เดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับ จะมีต่อหรือเปล่าครับพี่บอยซีฟู้ด
บังแล้วโต้
ตอนเนี้ยตรงฟาน
อย่าชอบใจบางแล้วโต้
หายเป็นเชือกแล้วครับเดินเรือมาตำแหน่งที่ชอช้าง2และตรงฟานนั้นถูกลุกอีกแล้วครับโดยมาตำแหน่งที่ขอไข่4ตรงฟานเนี่ยเขาไม่ยอมง่ายๆเดี๋ยวดูครับเรือรุกซ้ำครับแต้มนี้เปิดรุกนะครับจะกินโคนฟรี ก็จบกันไปในตานี้ครับตรงฟานขอยอมแพ้ครับ ให้เสียงภาษาไทยโดยอินซีเขกเข่า-Radio